สวัสดีครับ ผมนาย Phatsarakorn Sripramai สาขาวิชาการการจัดการโลจิสติกส์ วันนี้จะมาเล่านิทานอีสป เรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ เชิญติดตามได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว วันที่อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าปลอดโปร่ง พระอาทิตย์ออกมาส่องแสงเจิดจ้าอย่างที่เคยเป็น เจ้าลมเพื่อนเก่าได้ผ่านมาเห็น เลยหยุดแวะทักทาย เป็นอย่างไรบ้าง พระอาทิตย์ มิตรแห่งเรา ไม่เจอกันเสียนาน สบายดีหรือเปล่า เจ้าลมตะโกนทักทายสหายเก่าสุดเสียง พระอาทิตย์ก็ตอบรับอย่างดีใจ ขณะนั้นเองก็มีชายหนุ่มนักเดินทางสวมเสื้อคลุม กำลังเดินทางเล่นเตร่ เจ้าลมเห็นอย่างนั้นก็นึกสนุก พูดท้าทายบางสิ่งออกมา เฮ้ย พระอาทิตย์ สหายรัก เรามาแข่งขันวัดความแข็งแกร่งกันสักหน่อยไหม ลมกล่าวชักชวน ฮี่ ได้ได้ แข่งอะไรดีเล่า พระอาทิตย์ตอบกลับแบบไม่คิดอะไร ด้านเจ้าลมก็ชี้ลงไปยังหนุ่มนักเดินทางคนนั้นพร้อมกล่าว ง่ายๆเลย ทำอย่างไรก็ได้ ให้เสื้อคลุมของพ่อหนุ่มคนนั้นหลุดออกมาจากตัว ใครทำสำเร็จถือเป็นผู้ชนะและแข็งแกร่งที่สุด พระอาทิตย์พยักหน้าตอบรับ ลมเห็นว่าสหายรักรับคำท้าจึงโผยไปหาหนุ่มนักเดินทาง เจ้าลมใช้กำลังรวบรวมมาเป็นพายุขนาดย่อม หวังทำให้เสื้อคลุมตัวนั้นหลุดออก แต่หนุ่มนักเดินทางก็ไม่หวั่นไหว แถมยังจับเสื้อเอามาคลุมไว้แน่น ลมเห็นอย่างนั้นก็ยิ่งใช้แรงบีบบังคับมากขึ้นไปอีก จนหนุ่มคนนั้นแทบไม่มีแรงก้าวเดิน
ทำไมวันนี้ถึงได้มีความโหดร้ายกับฉันนัก
หนุ่มนักเดินทางบ่นอย่างท้อใจแล้วดึงเสื้อคลุมตัวแน่นกว่าเดิม เจ้าลมจึงรวบรวมพลังอีกครั้ง พร้อมกับเป่าไปยังหนุ่มคนนั้น ถึงขั้นเดินเซเกือบล้ม พอเถอะหนาลมเอ๋ย เราขอแข่งบ้างเถิด พระอาทิตย์กล่าวกับลมด้วยแรงที่ใกล้จะหมดไป ลมจึงยอมให้พระอาทิตย์มาแข่งต่อ คราวนี้อากาศแจ่มใสไร้พายุใดๆมาก่อกวน หนุ่มนักเดินทางเลยเดินต่อจนใกล้ถึงแนวป่า ด้านพระอาทิตย์เองก็เริ่มแผนการอย่างแยบยล เขาค่อยๆเปล่งแสงให้ร้อนทีละนิด ทีละนิด จนหนุ่มคนนั้นเริ่มรู้สึกอบอุ่น และอุ่นขึ้น อุ่นขึ้น จนความอบอุ่นกลายเป็นความร้อน พอเจอแนวต้นไม้เงียบสงบ หนุ่มเดินทางเลยเลือกที่จะเข้าไปนั่งพัก พร้อมถอดเสื้อคลุมตัวที่ลมท้าพระอาทิตย์วางไว้ข้างกายอย่างสบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้กำลังและความรุนแรงแข่งขันกัน ไม่ทำให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการเสมอไป บางครั้งอาจจะต้องสูญเสียสิ่งเหล่านั้นเพราะการกระทำอันก้าวร้าวของเราก็เป็นได้ แต่ถ้าเปลี่ยนความรุนแรงมาเป็นความอ่อนโยนและความเมตตา ไม่ว่าจะทำอะไรย่อมได้ผลสำเร็จตอบแทนอย่างที่หวังแน่นอน สำหรับวันนี้นิทานอีสปเรื่องลมกับพระอาทิตย์ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ